สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่นายก็มาชวนเพื่อนๆนะคะ เพื่อจะมาบำรุงผิวกันนะคะ วันนี้นะคะ แม่นายมาแบ่งปันสูตรนะคะสำหรับใครที่แบบอยากผิวหน้าขาวกระจ่างใสแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็อีกอย่างจะรักษารอยไหม้นะคะ ไหม้จากแสงแดดนะคะ แล้วก็ผิวที่แบบบางคนที่แห้งกร้านนะคะ วันนี้เรามาหาอุปกรณ์กันได้ง่าย ๆเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือจะมีไข่แดงนะคะ อันนี้ไข่ แม่นายได้แยกไข่ขาวออกไปแล้วนะคะ ใช้แต่ไข่แดงนะคะ ไข่แดงใช้ประมาณ1ฟองนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ มะนาวนะคะ มะนาวประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้นะคะ มะนาวประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เอาผสมรวมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แค่2อย่างนี้นะคะ ก็สามารถตีรวมกันเลยนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นเนื้อครีมนะคะ น้ำมันจะไม่ค่อยเหลวมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราตีให้เข้ากันแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ สูตรนี้ใช้ทำตอนก่อนนอนนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ สูตรนี้นะคะ จะทำให้ผิวเราอะค่ะ กระจ่างใสเป็นแบบธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆก็จะรู้ว่าในตัวมะนาวอะค่ะ เขาจะมีกรด AHA นะคะ ช่วยทำให้ผิวเราอะกระจ่างใสขึ้น แล้ว ตัวไข่แดงนะคะ ไข่แดงจะทำให้ผิวหน้าเรานุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะคะ ลดการอักเสบของผิวนะคะ สูตรนี้นะคะ ต้องใช้แปรงนะคะ ต้องใช้แปรงทานะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันหยดนะคะ อันนี้นะคะ ทาให้แบบทั่วผิวหน้านะคะ แล้วทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณสัก 10 นาทีถึง 15 นาทีนะคะ แล้วทิ้งไว้ให้แห้งเสร็จนะคะ แม่นายก็จะบอกว่า อย่าเพิ่งล้างออกนะคะ ให้ใช้มือนะคะ นวดสครับ ถ้ามันแห้งนะคะ นวดสครับวนๆไปเลยค่ะ เพราะว่าจะช่วยการเป็นการผลัดเซลล์แห้งแล้วนะคะ จะรู้สึกว่า <laughs> ตอนนี้หน้าตึงมากเลยนะคะ จะรู้สึกว่าตึงๆผิวนะคะ ถ้าตึงประมาณนี้ ประมาณสัก 10 นาที ประมาณสัก 10 นาทีถึง 15 นาทีนะคะ เพื่อนๆก็ ขัดเลยค่ะ ขัดเบาๆนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีลอกออกมา ขัดถูเบาๆนะคะ ตอนขัดเนี้ยค่ะ แนะนำให้ ทำในห้องน้ำนะคะ เพราะว่ามันจะร่วงตกข้างล่างเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะหลุด ออกมา ถ้าใต้ตาขัดออกนะคะ ให้แบบประมาณนึงนะคะ ไม่ต้องแบบทั้งหมดก็ได้นะคะ ขัดเฉพาะจุดที่แบบ ตรงที่เป็นสิวเสียดนะคะ สิวตันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปล้างกันเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าผิวหน้าเราก็จะกระจ่างใสแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องแบบขาวเวอร์นะคะ อันนี้ก็จะแบบค่อยๆทำไปนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะทำเดือนละ 2-3 ครั้งได้นะคะ และผิวหน้าเราจะเนียนนุ่มมาก ใครที่แบบผิวหน้าแห้งกร้านจากแสงแดดอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทำสูตรนี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ แม่นายรบกวนให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่นายด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ